สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ นครนายกครับ อยู่เอ่อ น้ำตกสาริกา เราจะไปดูนะครับว่า บรรยากาศดีสักแค่ไหน นี่นะครับ เป็นทานเล็กๆแต่มีน้ำตกให้เล่นนะครับ ที่นี่ชื่อสาริการีสอร์ท มีให้ อะไรเนี่ย โหนเชือกด้วยนะ เป็นป้อม ปีนหน้าผาเออ ปีนหน้าผาแล้วก็โหนเชือกเออน่าเล่นน่าเล่น อ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ริม บ้านพัก ครับเราอยู่มีบ้านพักติดกับน้ำ อากาศดีครับอากาศดีทีเดียว นะครับเป็น แหล่งพักผ่อน ที่หนึ่งที่ใกล้กรุงเทพนะขับรถชั่วโมงครึ่งก็ถึงเลยนะครับ นครนายก เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำกันนะครับนี่ สดชื่นมากเลยครับตอนนี้อากาศดีโอ้ เหมาะแก่การรีแลกซ์นะฮะในวันหยุด พักผ่อน นี่ก็ รีวิวแค่นี้นะครับ
เออ เออย่างโฮม